น้องกระขวดตั๊กแตนนะจ๊ะ ตั๊กแตนไปไต่มาเมื่อคืนพี่น้อง ใส่รสดีนะคะ ได้ซ้ำนี่นะพี่น้อง เมื่อยก่อนที่จริงมันหลายอยู่ตั๊กแตนนะ เมื่อยเก็บ เขียดหลายๆโพดหลายโพไปหายังเขียดมันตากแห้งนะสิ จังว่าเลิศปะจ๊ะ เอาแยงไปแยงเอาแยงไปปาดเอา เนาะมันกำลังขวดตั๊กแตนเลยนะจ๊ะ ไปกินข้าวกับตั๊กแตนคั่วจ้า
มันก็ง่ายอยู่แล้วแต่ครัว <laughs> ตื่นเนาะ
คันทอดนะมันสีนี่มันสีนี่ได้ปะเขาทอดขายเห็นปะเขาทอดขาย
กรอบ มันจิกรอบนะ
พวกไปยังขายสนิทแล้วเขาทอดขายอยู่ตลาดดงอ่ะได้อยู่ดอกสาวพันนี่
เออ
สามสามสิบพันไปแล้ว
คั่วให้มันแห้ง
ตั๊กแตนทอดนะจ้าตั๊กแตนขั่วจ้าพี่น้องเป็นยังมาเมื่อคืนนี่แหละจ้า ก็ได้ใส่ใบมะกรูดใบมะกรูดบ่มีนะ นางน้ำหมักกินพี่น้องขวดตั๊กแตนขวแมงมันขว แมงซ่างแมงไหม้หลายๆอย่าง เดี๋ยวมือหนานะสิพาพี่น้องไปไต่เขียดนะจ้าเอาแยงไปสอนรถพี่น้องมันหลายโพดโพ เอามาตากแห้งไว้กิน ตากแห้งแล้วมาทอดกรอบเนาะเขียดเลิศเลยพี่น้อง พี่น้องจะไปได้กินข้าวกับตั๊กแตนพี่น้อง เด็กๆกินอิ่มแล้วจะลงโรงเรียนนี่ก็คือออมเขียดหน่อยพี่น้อง ออมเขียดน้อย นี่ตั๊กแตนคั่วนะจ้าพี่น้อง กินง่ายๆกินสนิทนะพี่น้องกินแล้วก็สิไป งานศพเขาเจ้าไปซอยเวียกเขาเจ้า สบายดีพี่น้องกินข้าวตอนเช้าแล้วพี่น้องเจ้าก็ขวดตั๊กแตนคือบ่มีแจ่ว
ลงได้ใช่ปะ
ขวดตั๊กแตนมันคือบ่มีแจ่วเหรอ
ถ้าเขาเปิดเพลงลงได้
แจ่วมันจะขาวป่ะ
เออมันขับแล้ว
เมื่อพี่น้องมากินข้าวกันนะจ้า ออมเขียดน้อย
มันคือน้อย
ตัวน้อยหักไข่นะ
อืมแต่มันขาย
ตัวน้อยหักไข่ตั๊กแตนพี่น้องมันตั๊กแตนพันน้อย ไข่เต็มท้อง เล็กน้อยกำลังแต่งตัวไปโรงเรียนพี่น้องเล็กน้อยกินแล้ว แม่ไปสนุกไปส่งอยู่โรงเรียนจ้า นางก็จะออกไปสอยงานศพเพิ่นพี่น้อง ไม่ได้ไปใส่นี่ต้องออกไปสอยงานเพิ่น
ไม่ไข่
ใส่ลงไปหน่อย
ฮะ สวัสดีเพิ่งมาแล้ว
เกลือบ่ใส่
อืม
อืม หารสชาติบ่มี
เดี๋ยว ยังเค็ม
มันสิเค็มหายไปข้างนอกใส่รสดีป่ะ รสดีมันสิเค็ม เนาะ น้าหมักกินขวดตักแตน แม่ไข่อ่ะ มันหลายอยู่พี่น้องขันแรมดุเก็บนะ เขียดแห่งลายมันแต่แมงเมา หลายโพดหลายโพดเขียดแต่น่าสิเป็นเงี้ยให้พี่น้องเบิ่งก็จะเอาแยงไปสอนเนาะ เป็นโตข้างล่างให้มันแหล่ลง
แกแหลกแล้ว
สองแยงก็จะขัก คุณต้องโตขามือเห็ดให้เป็นตัววีนะ แยงครับมันน้อย แยงเป็นโตมันก็เต้นออกมาก็ มันมันพี่น้อง ไข่สุดโตเออไม่ไข่เลย มันก็เต้นน้อยไข่
ไข่เต็มท้อง
อืม ไข่ไข่ ไข่เลือดดีกว่า ว่ามันตะกแตนพันน้อย ไข่จนท้องส่วน
ขวยอยู่เลย
ฮะ
ขวเพื่อ ขวบะ
อย่าง
ขวเพื่อครับ
โอ้ยกินจะอิ่มได้ ของขวบไปใส่บอกให้ใส่ของมาใส่แต่เป็นนัวกับไอ้ รสดี สอบมาเป็นรสยังมันเกลือไปใส่
นัวเลยนัวเฉย
นัวอย่างเดียว
แต่มันเค็มมือใส่
น้องมาเลยมากินต้องกันพี่น้อง ที่แรกก็สิไปซอยงานศพแต่เพื่อนเป็นอยู่นอกคนละ พี่น้องกันแหละพี่น้อง ลงมันนี่ปะ ก็สิบ่ได้ไปใส่พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็สิซอยงานเพิ่นเบิดมือเอาลงมันนี่ อากาศเริ่มปกติแล้วบ่ค่อยหนาวแล้วพี่น้อง มันจะเย็นตอนเช้าซื่อ ไปสายมากก็ฮ้อน ตักแตนแล้วไข่สู่โต๊ะ เพิ่นผู้ขัวไปใส่แต่แป้งนัวกับไอ้รสดีรสบ่ฮู้รสชาติซ้ำแบบนี้
จะน้อยก็ปวด กันนัวด้วยนัวเฉย
นัวนัวเป็นนัวติ เอาแม่เต้ากินตั๊กแตนเนี่ย ไปเลยแม่โรงเรียนนะ อืมไอ้ขอก
ๆเออจะยอ
อย่าเล่นอย่าเล่นลูก เอาปืนมันยิงผองบอก
บอกว่า
มามามากินตั๊กแตนมา บาดิปลาลูกบาดินบอกกินตั๊กแตนนี่แซ่บเลยนี่
นั่ง สบายดีป่ะลูก นั่งเลย สบายดีไหม
บาดิปลาลูกก่อน
ให้ไปป่าลุง ไปที่ป่าลุง
แซ่บเวลาตั๊กแตนกินไหม
กินได้ไหม มันชมในขายจ้าปลาโลด ล้างมือแล้ว กินแล้วไปโรงเรียน
ไปไปโรงเรียนนะ
ได้ ได้โตแล้วไปโรงเรียนนะ ฮะ
สี่ตัว
ยังสี่โตนะ
เลขเลย
โอ้ย ก็ไก่เขาไข่มาได้บอก
ได้
แม่ไข่
อ่านดูฮะ ก็ไก่ยัง
โอ้ยตัวนั้นกูบอกว่า
ผู้บอกยัง
พระ ห้อง ห้า รักหนังกับไผ่แหละ
นางกับไพ่สาวไพ่จิ๋ว
หนังกับบอกนี่
อืม ใครเก่งกว่ากันมันเนี่ย
เขาเก่ง
ใครเรียนเก่งกว่ากัน
บอกนี่กับเฮาแหละ
เก่งกว่าหมู่นะ โอ้ คือไม่ได้ยักโตสะ
เฮาอะ ถ้าแต่หนังเฮาไปเขียน
อ่านกันยังไม่ได้ยังว่าเก่งกว่าหมู่
อืม เรียนก็บ่เป็นอยู่แต่ว่าเก่ง
อ่านด้วยเราลูกกอไก่หอเฮือนเราด้วย
บ่ กูบ่ให้เว้า
อ้าว
กูสิขัง
อ้าว
ครูไม่สีขัง
กูสิ
คนขี้ดื้อ
ตัวนี้น้อยกับไข่ตะกะแตนกันแต่อุ้ยสอน
คนขี้ดื้อและครูจังขัง
ตัวนี้น้อยนะไข่สุดตัว
คนบ่ดื้อครูก็บ่ขัง ตัวกินแต่ก้นมา
ไม่ได้แซ่บหลักกินแต่กดเรากินเบิดหัวแต่ว่า อืม
อืม
ตัวนี้น้อยไข่สุดโตพี่น้องเอ้ยตะกแตนกับแซ่บๆขนาดทอดเอา
มัน
กินไม่หรอก
เราจะไปมะกรูดใส่ไอ้น้ำมะกรูดเลยล้า
มัน
คือเขาเจ้าขายอ่ะ
อืม
พระ
ฮะ
อะไรน้ำลุม
อืม มาลองนั่งดี
มันอย่างนี้
จักน้ำเทิงบ่พระ
นั่ง
เอาน้ำลุม โตเห็นเฮาเขาความผสม
นั่งนั่ง นั่งดีเลย
มันไข่สุดโตพี่น้องมันอย่างนี้
ไปปลาปลาลูกกินตะแตนเด้อ
เขาความผสมเพิ่งถึง
ฮะ
เขาความผสมเพิ่งถึง
นอนใจคืนนะ
จะไปเนี่ย คุณลุง ถ้าบ่เห็นมีคนเขาก็ขึ้นนอนเพิ่ง
ยังบ่ไปโรงเรียนอยู่
กินข้าว
ถ้าราคาก็เปิดเพลงถึง
กินดีหรอก
นะ
เฮาอยากกินแมงมัน
เบิดหรือมันมีตัวเดียวหรอ
น้ำมันเป็นตัวเดียวเลย แซ่บพี่น้องไข่สุดโต่ง
อืม
พี่น้องฉันฝากบรรยากาศไว้สักนิดกันเด้อวันนี้นะกสิได้ไปสอยงานศพเขาจะแสดงมีคลิปลงบอกพี่น้องเอ้ย
แม่ พ่อแมงมันน้อย
มันเป็นงานหมู่ทางบ่ค่อยอยากถ่ายอย่างแบบว่าเกรงใจเจ้าพระเกรงใจแบบว่าผู้เสียชีวิต
ไป
อืม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีปลาลูก
บายป้าลุง